ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่คาเฟ่แล้วชื่อว่า I'm waiting for you นะคะ อืม กลมกล่อมอ่ะ ร้านน่ารักมากทุกคน
Nothing like your smile
สวยมากตกแต่งเป็นแบบสไตล์ฝรั่งเศสแล้วเนี่ย ติดเขาดูดิวิว
following the lines on your cheek.
จัง น่ารักมากเลยดูวิวดิ ฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไป vlog one day with me กันอุ้ยมด วันนี้นะคะ เราก็จะไปหลายที่มากนะทุกคนแบบไปเที่ยวกันนะ เดี๋ยวเราไปรับคิดต่อเจอกันเลย ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงรายค่ะทุกคนนานๆที่เราจะได้มาเที่ยววันนี้คือแบบ energy คือล้นหลามอันนี้คือออย มินแล้วก็คริสต์มาสอิมิตะนะคะ เดี๋ยวเราไปหาให้เพื่อนหาอะไรกินก่อนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยกินมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปหาไปเดินเล่นกันนะทุกคนไปเจอกันข้างใน สวย ดูเอวดีเท่าไหร่มินมีไซส์เอลเนี่ย
มันจะมีสีขาวแล้วอะ
สีครีมไง เอาไหม
And the light in your eyes tells me stories of life in a more perfect place where I want
ตอนนี้น่ารักมากดี
It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like
ทุกคนก็คือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เราไปสั่งตำข้าวโพดแล้วกลับมาเพื่อนก็มานั่งโต๊ะเดียวกันแล้วบอกว่ามึงกูก็เล็งคนนั้นกูก็เล็งคนนั้นสรุปคนเดียวกัน ก็คืองงมากคนไหนเนี่ยกูยังไม่รู้อยู่คนเดียว งงอ่ะทุกคน คือด้วยความหิวโหยแต่เพื่อนได้ผู้ชายค่ะ
ถ้าบอกเพื่อนมาฟังนะ แต่มึงเป็นคนพูด
ค่ะ วันนี้คือสั่งตำข้าวโพดมา ทุกคน หิวเวอร์
มึงยื่นคอไปมอง
กูตลกเหมือนกันนะเนี่ย สวยแล้วยังตลกอีก
มึงได้คนอื่นเขาพูดปะวะ
ไม่เป็นไรเราชมตัวเอง ได้แล้วนะคะ เพื่อนฉันหนึ่งคู่ ไปไหนแล้วอ่ะ
Cause baby, in your absence, life is boring. So I'll never leave. Mm-mm. It's easier to love. Oh, oh.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่คาเฟ่แล้วชื่อว่า I'm waiting for you นะคะ นี่น่ารักมากเลย แต่ร้านคือแบบหาทางเข้ายากนิดนึงนะแล้วดูข้างหลัง แต่ข้างหน้าคือสวยเด้อตรงปกอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟกันเลย อันนี้นมสดคาราเมลนะทุกคน
ไม่ดีดี
อืม กลมกล่อมอ่ะ อร่อยมาก อร่อยปะ
อร่อยค่ะไม่หวานมาก
ก็มึงสั่งไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
กลมกล่อม อันนี้ก็คือ นมสดพีชคืออร่อยจริงแบบพีชแบบกลมกล่อมมาก อันนี้ด้วยนมด้วยอืมอะไรของกูไม่รู้อันนี้
แต่ก่อนเว้ยมินมันไม่พูดเลยนะกล้องอ่ะแต่นี้คือแบบพูดได้แล้วเพื่อนกูเก่งมาก
ต้องพูด มึงบังคับเพื่อนนะ
อร่อยไหมบอกเขาไป
กูเหมือนคนไปธนาคารมาแล้วแบบ ไม่รู้
ชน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 
อร่อย
หลายๆรอบเลย คาเฟ่นี้นะเราแนะนำให้แต่งเป็นแนวแบบ earth tone เขียวแบบครีมหรือว่าอะไรแบบนี้ เข้ามากคือสวยมากเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเพื่อนๆให้หมดเลย
It's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights, living
อ่า
มาในคอนเซปต์นะคะ ถ่ายรูปยังไงให้เพื่อนทัก
หนึ่งสองสามเออ
It's easier
เออมือมือหน่อยใครเรียกวะฮะว่าเออ
คิดสวยเลิศไม่ไหว
เอามองกล้องสิ
ทุกคนคาเฟ่นี้นะคะ ชื่อว่า I'm Waiting for you คือบรรยากาศในร้านคือสวยมาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้เลือกเยอะมากๆนะคะ แล้วก็พวกน้ำกาแฟอะไรเงี้ย ราคาก็อยู่ที่ระดับกลางๆ แล้วก็อร่อยมากๆนะคะ ถ้าใครมาคาเฟ่นี้ก็คือแนะนำให้แต่งเป็นอย่างนี้ earth tone แบบเขียวหรือว่าจะเป็นครีมอะไรเงี้ยมึงด้วย เป็นแนวครีมครีมก็คือสวยมากๆนะทุกคนอย่าลืมมากันนะคาเฟ่อยู่ที่เชียงรายนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะมุมถ่ายรูปเยอะมากบ๊ายบาย
ใครจะมาแนะนำให้เปิดแมปนะจ๊ะหาไม่เจอ
ทุกคนก็คือตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มีแผนว่าถ้าทันนะคะ จะไปคาเฟ่ที่สองเนาะ
จังหวะที่ดีในการถ่ายยากมาก
สปอนเซอร์ต้องเข้าค่ะ
เป็นกูกูยื่นเข้ามาแล้วนะยาคู
ก็คือ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วค่ะ คือถ้าเกิดว่าไปทันเราก็จะไปถ่าย sunset แต่ว่าตอนนี้หกโมงกว่าแล้วมั้งเท่าไหร่เออ น่าจะทันทุกคน
You'll be the one that's by my side to lift the weight from me. And if I find myself in reckless seas, you'll be the one to pull me back into reality. Nothing like your smile in the morning.
Following the linings on your cheeks.
ทุกคนคือตอนนี้เราถึงคาเฟ่แล้วคือสวยมากตกแต่งเป็นแบบสไตล์ฝรั่งเศสแล้วเนี่ย ติดเขาดูดิวิว คือแบบเสียดายเมื่อกี้มาไม่ทันพระอาทิตย์ตกแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ แล้วดูดิสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปสั่งเค้กเนาะแล้วก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ น่ารักมาก กันจัง น่ารักมากเลยดูดิ ทุกคน honey toast ที่นี่คือน่ารักมากดูดิแกะสลักด้วย แล้วก็พร้อมกับวิว ที่เป็นวิวนี้ มากันเยอะๆนะร้านนี้เลิศมากมีบริการน้ำอัญชงอัญชัน <laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านที่สองแล้วนะ เป็นสไตล์ฝรั่งเศสอย่างที่บอกแล้วก็ข้างหน้าคือวิวภูเขาคือเลิศมาก แล้วก็ร้านชื่อว่า ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม นะ
Hacienda Coffee House and Restaurant.
เหมือนจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ชนกัน จัง
แตกค่ะ
อันนี้น้ำอะไร
น้ำ
น้ำ
น้ำบลูเบอร์รี่โซดา
<laughs> แย่มาก อันนี้เป็นแบบเหมือนเขาแบบเสิร์ฟให้
แย่มาก อัญชันเนาะ
อร่อยมาก มากินมากิน
เฮีย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ต้องกินแบบยังไง
มันคือ
มากินอีกมาอีกนะ เดี๋ยวจะมาอีก
ใครจะมา
มึงพากูมา
อืม
ทุกคนเป็นพยานมิ้นจะพาครีมมาอีก
ใครชื่อมิ้นไม่มี
อร่อยมาก
อร่อยสุดๆ มันก็เอาเม็ดก่อน
ดากอนฟด
อืม ขนมปังเขาหอมมากเลยอะ
ขนมปังหอมล่าสุดเพื่อนฉัน
คือเขาใส่อะไรวะเขาอบน้ำผึ้งเนาะอืม
เขาอบน้ำผึ้ง เขาอบน้ำผึ้ง อุ้ยขอโทษ
เลือก
แมวไม่รู้แล้ววันนี้กู
แชมเปญละขวดอื้อหือไดเรทมาก
เพื่อนไดเอทอยู่นะทุกคน แต่ก็
อันนี้มันจีบปะ
ตัดกันแหละมั้ง
รีบเหรอ
ไม่ถ่ายรูปปกกันไหมตรงนี้สวย มา
รายการนี้
ปก vlog อะมึงมาตรงนี้ดิ
รายการเลทถอดถุงถอยขอโทษที
มานี่เอามา มิ้นมาถ่ายรูปปกกัน
เดี๋ยวขอแดกก่อนนะ ขออนุญาตพูดคำหยาบนะห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
ขอกินอันนี้ได้ไหม
ได้
เอาหมดเลยอะไม่เอา
ใครพูดคำหยาบไม่เป็นรับไม่ได้ไปเรียกแม่งมาดูด้วยเลย
ถ่ายรูปอัน
ไม่เห็น
ขยับมามิ้น
ขออนุญาตถอดแมสระหว่างกินอาหารนะคะ
เอาแมสออกมิ้นมิ้น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ใครที่อยากมาแนะนำให้เป็นรถส่วนตัว
ขึ้นเขานิดนึง
หรือเปล่า
รถส่วนตัวก็คือรถจักรยาน
ไม่เชื่อมาก
รถส่วนตัวคือรถที่มีแต่ตัวไม่มีล้อไม่มีอานเนี่ยอะไร
ขอกินนะ
โทษทีครับ
อืมรีวิวนำเสนออันนี้ เอ้ามันเลื่อนลอยปะเนี่ย
หมดแล้วนะคะทุกคน
ที่นี่แบบอร่อยมาก
อุ้ยดู
ทุกอย่าง
เอาไปเลย อร่อยจริง
ดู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  กินนะ
อืม
อร่อย
สวยจนไม่กล้ากิน
วิวดี น้ำฟรีเลิศ
ดูดิดูวิวข้างหน้าดิแบบ
มึงรู้ได้ไงวะ
พีช
<laughs> คิดมันหลายมากแต่ถือว่าคุ้มค่ากับวิว อุ๊ย
คุ้มค่าวิวถือว่าเรา
เม็ดเข้าคอ
อ๋อ
เม็ด
ไส้ติ่งนะมึง
แก้วมังกร
ไม่
หรอ
ไม่แอปเปิลเหรอ
ไม่ใช่ เมื่อกี้กินองุ่น
ทำไมไม่อะไรหรอก
เคี้ยวไปแล้วกรึบไม่เป็นไรหรอ
จะตายกดหนึ่ง
มึงไปฟัง Creamalisa ร้องแบบโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
อะไรอะไร อะไรอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
กินไปเถอะกูกินไปแล้วเมื่อกี้
อร่อยมาก ฟิ
กินไปเถอะ
บ้าเหรอ
นมาก
มันไม่เห็นหรอก
ก็คือร้านเนี้ยปิดหกโมงครึ่งใช่ปะ
มึงในตาดู กี่โมง
ปิดหนึ่งทุ่มนะในเพจอะทุกคนก็คือถ้ามาที่นี่ใช่ปะเราอะมาต่อจากคาเฟ่เมื่อกี้เนาะแต่ถ้ามาก็คือแนะนำให้ใส่เป็นสีขาวแล้วว่าสีขาว
จบ คาเฟ่เมื่อกี้ก็จะเป็นแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยสำหรับใครที่อยากไปสาวเกาหลีก็ไปคาเฟ่แบบ
เข้าอยู่นะ เดี๋ยวจะ ใช่
earth tone เนาะใช่ไหมเขาเรียก
เดี๋ยว
earth tone ป่ะ
อืม
หรือว่าอะไรมินิมอล
อืม
อืม
เออแต่ถ้าใครอยากดัดจริตหน่อยอยากมาแบบ
หรูหรู luxury
ฝรั่งใส่ฝอ
เอา
อะไร
อะไรอย่างเงี้
แก้ว
แบบเนี้ยเออ
ยก็มาแบบนี้
เอออันนี้เป็นแนวฝรั่งเศสจริง
เออ ไม่มีที่อะไรทำจริงก็มานั่งดูวิวนะ
ๆอืม <laughs> แนะนำให้มาตอนเช้ากับตอนแบบเย็นช่วงแบบสิบโมงเขาเปิดสิบโมงแล้วก็ปิดน่าจะมาห้าโมงเย็นคือพระอาทิตย์กำลังสวยเลยแนะนำให้มาช่วงนั้น vlog วันนี้ยังไม่จบนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินกาดโคชพลกันไปหาข้าวเย็นกินกันเย้มินจะพาไป
คลิปมึงเล่นเป็นหนัง จี ดี เอส เลย มงคลฟิล์มมันอะ
โอเค เดี๋ยวเราไปหาข้าวเย็นกินนะคะแล้วก็น่าจะไม่ได้พูดอะไรแหละในคลิปเพราะว่าคนเยอะนะคะแล้วก็
อืม
ถ้าใครชอบ vlog แบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
Mm-mm. It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights, living in your arms as days go by.
ตอนนี้คืออยู่กาดแล้วนะ อันนี้เป็นกาดนอกมอนะ อยู่ในซอยโคชพลนะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรกินกัน
สติ๊กเกอร์แบบเคลื่อนไหวได้นะคะทุกคน
ใช่ใช่
เราก็จะวิ่งประมาณนี้เลย เชื่อไหมร้านเดิมเสือเข้าไปดู
เออตัวนี้น่ารักมาก
ต้องโทรมาหากู
It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning.